แล้วมันจะเผ็ด
แม่ตำบักหุ่งครับอาทิตย์นี้ ใส่พริกดิบใส่เกลือลงไปแล้ว เอาแบบบ้านๆครับบ่มีกระเทียมบ่มีมะเขือเทศ ใส่ปลาแดกที่แฟนคลับส่งมาให้ครับมื้อนี้ เสร็จแล้วแม่
เทใส่ปุ๊บแล้ว
ครับ
เพิ่นเห็นตำบักหุ่งดูติ
แม่นเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะเห็นแม่มักตำบักหุ่ง
เพิ่นเห็นพากันมักตำบักหุ่ง
ได้ส่งปลาแดกมาให้แซ่บมากว่าซั้นแม่ตำซิมเบิ่งแล้วเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งครับทีนี้แต่แม่เทใส่กระปุกแล้วครับในกระปุกเนี่ย
ไอ้ตำบักหุ่งขายได้การเลยเนี่ย
กินมันคือจั่งร้านตำบักหุ่งขั้นเทพเลย
บ่ได้เซาตีนเซามือดอก ตำขายบ่ได้ตลาด ตลาดคงบ่ได้เซาตีนเซามืออยู่
กรอบ
หนูบ่ได้ขายก็ได้ขายเด้สามหมอบ่แม่นย่องเด้ ขายถูกเนาะ
ขายถูก ขายดีอยู่
หนีก่อนหมู่เนาะหนีออกมาบ่ได้ซื่อเด้
ใส่ผงชูรสหลายๆบ่แม่
คันเฮาปรุงรอบเดียวน่ะ มันสิแซ่บแต่อยู่หั้น
ยามเขาเจ้าสิซื้อจั่งปรุงเพิ่มอีกบ่
บ่แล้วเฮาลาบคือกันเฮาได้ปรุงสองรอบเด้ แม่บ่ได้แพงเด้อั่น อาชีพ
อีสานเรา
เฮาปรุงสองรอบถ้าปรุงรอบเดียวกินอยู่หั้นแซ่บถ้าปรุงรอบ สองรอบนี่เขาสิไม่กินเรือนมันสิแซ่บ มันก็เลยได้เปลียง
มันบ่คายเครื่องง่ายบ่แม่
เออมันได้เปลียง เปลียงเคียงจักหน่อย
ใส่มะกอกชูรสน้ำปลา ปลาแดกแซ่บนัวมาแล้วครับที่เด็ดของงาน ซิมปลาแดกใหม่ ปลาแดกตำบักหุ่ง
คือ
น้ำมันเข้มข้น แต่แซ่บมาก
ถ้าเป็นแม่ใส่ช้อนเหนียว มันเข้มข้นมันแซ่บ ขึ้นใส่พอสองช้อน คือคนมักปลาแดก ตำยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนั่นได้ล่ะแซ่บ ยามมื้อเช้ามันบ่ทันได้แซ่บปานใด ตอนเที่ยงนี่ไหว
เพราะว่าปากคนตื่นใหม่เนาะยามมื้อเช้า แซ่บคือเก่าหั้นล่ะกิน
หอมปลาร้า แซ่บตัว
สีแหล่เอ็นๆเลยใส่บักกอก แดกกันนัวๆว่าที่นี่โอ้ย
บ่หาแต่ใส่ผงชูรสหลายก็แซ่บ
เรียบร้อย จะใส่หลายแล้วติ ชิมครับที่นี่ ผักพายก็มี แบบบ้านๆง่ายๆครับต้องมีอิหยังหลายเกลือเทศก็บ่มี
ดูมันจางบ่
อย่างนัวเลยหอม แบบมาก
เข้มกว่านี้แซ่บแซ่บกว่านี้เด้
มีลาบนกขุมครับมือ
แซ่บดูว่าเข้ม
กับพุงก็ผักพายสุดยอดเลย ชิมให้เบิ่งครับ เอาผักพายนำ เก็บหากมันออกก่อน ที่หอมหินๆนะครับผักพาย ต้องกินกับตำบักหุ่งแซ่บที่สุดเลยผักอันนี้ ฤดูมันก็ฤดูนี่นะครับฤดู
ไม่ดูผักใต้
ช่วงนี้ล่ะ เปียกบักกอกน้ำเลย แซ่บมากปลาแดก
ขึ้นมาใส่ผงชูรสเดี๋ยวมันเยอะอันนี้มันจะรัดเติบด้วย
สุดยอด
พักออกก่อน
ครับเป็นใหม่ครับ ที่หนึ่งครับตำบักหุ่ง แซ่บหลาย